สวัสดีครับกาย
สวัสดี
กายเลี้ยงน้องเหรอลูกฮะ นี่วันนี้มาดูเบบี้เกล็นกันเบบี้เกล็นตื่นมา
ฮึบฮึบ
อารมณ์ดีเช้านี้
ฮึบฮึบ
กำลังฝึกยกคออยู่แต่เมื่อกี้เหนื่อยแล้วฮะ
แต่ตอนนี้ เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยแล้วเมื่อกี้ยกนานมากยกสูงด้วยเดี๋ยวนี้คอเริ่มแข็งแล้ว
นี่
นี่ไงโอ้ยกฮึบฮึบนี่เขาเห็นลายผ้าปูนะเนี่ยเขาเห็นลายผ้าปู เห็นลายผ้าปูอยู่ แล้วมันเป็นตัวการ์ตูนไงสีสันไง เนาะ นี่นะ ตอนนี้น้องเริ่มยิ้มหวานเป็นแล้วด้วยนะแต่ว่ามันต้องรอจังหวะเนาะ โอ้โหดูดิดูดู
โห สูงมากอ่ะ
ยกสูงอ่ะพอจะแข็งแล้วนะเนี่ย ฮึบฮึบออกกำลังกายหน่อยเช้าเช้า ออกกำลังกายฮึบฮึบ
ค่อยๆยกนะ ออกแรงที่หัว ดึงตูดออก
โอ้เอา อารมณ์เสียแล้วอ่ะ พักสิเหนื่อยก็พักไม่ต้องมาอะไรมาอะไรเหนื่อยก็พักไม่ต้องรีบลูกเวลามีเยอะค่อยๆฝึกไปเอ้าร้องไห้ เมื่อกี้คัดมาค่ะตัดแล้วทำไมนะกายเล่าให้ฟังสิ
น้องทำเสียง A กับ L
<laughs> นี่ดูสิตอนนี้นะตากลมโตมากเลย ตอนนี้เขาเริ่มเห็นแล้วนะ อายุประมาณเดือนกว่าๆแล้ว
แต่ เวลาโตจริงๆอ่ะ
ว่าไง
โต โตเท่าแบบ
ตรงกันหนูไหม นี่พอๆกันเนี่ย
คือแบบ โตน่ารักอ่ะ
เบบี้เกนเหรอ เฮ้ยจ้องอะไรไม่รู้นะเขาเห็นอะไรเนี่ยเขาจ้องอะไรอยู่เนาะ จ้องแบบ ตั้งใจมองมากเลยนะ
เหมือนมองกล้อง
นะ ไม่ใช่ไม่มองกล้อง มองไปที่เหมือนประมาณแถวแถวเนี้ยแถวแถวเนี้ย ทำไมมองอะไรมันมีจุดๆอะลูก
อืม
นิ่งเลยดูสิ เช้านี้นะอาบน้ำแล้วสดชื่นหน่อยป๊าป๊าพาไปเดิน ในหมู่บ้านมาเพราะวันนี้อากาศดี PM 2.5 น้อยน้อยลงเยอะเลย
หมวก
แล้วก็เดินไปนะนึกว่าจะได้ดูวิวนะ มารู้ไหม เดินไปในหมู่บ้านอะ หลับตาตลอดแสงกันจ้า
แล้ววันนี้ได้เดินยัง
เดินแล้วไง นี่ไงไปเดินมาไงหลับตาตลอดเลย คือเหมือนกับว่าแสงอ่ะมันเยอะไปไงสำหรับเด็กวัยนี้ ตาแบบยังไม่ได้ แต่มาอยู่ในบ้านนะตาโตโต ตอนนี้นี่แก้มนี่นะนี่แก้มจำไม่ดู
ป้าหนูเล่าเรื่องตลกให้
แก้มเนี่ย โอ้โหขำมากเลยลูกเอายังเหรอแล้วยังไงนะ
น้องเบบี้เกนเมื่อวานน้องเบบี้เกนอ่ะ
ยังไง
เตะคางหนู
ยังไงอะหนูไปทำอะไรอะ
เปล่า
ฮะ
หนูเล่นกับน้องอยู่แล้ว
เบบี้เกนเตะคอเลยเหรอโอ้โหก้านคอเหมาะไปเรียนนักมวยมากๆฮะ อีกหน่อยได้เป็นวัวขาวดีไหมฮะ วัวขาวไหม <laughs> ดูสิใครว่าน่ารักบ้าง
หน
ใครว่าน่ารักบ้าง
ู
แก้มนี่กลมมากเลย
นี่นะตาหวานมาก ตาหวานมาก
เต้าอ่ะ
เมื่อวานนะโอ้จะถ่ายรูปหน่อย อารมณ์ดันไม่ดีซะงั้นเนี่ยอยากได้อารมณ์ดีๆนั่นจะน่ารักมาก
ตอนแรกก็อารมณ์ดีอะจับใส่
ฮะ
อารมณ์เสียเลย
เมื่อวานจะถ่ายรูปไงวันตรุษจีนเนี่ยใส่หมวกอันเนี้ยเนี่ยใส่หมวกอันเนี้ย <laughs> ใส่ทีเดียวนะ
รอ
เงี้ยวรำคาญหัว
ใช่ไหม
ฮะรำคาญหัวใช่ไหมเบบี้เกน ก็วันนี้ทักทายกันเบาๆนะคะ กายทำไมไม่อาบน้ำ ฮะ
เพิ่งตื่น
เพิ่งเดิน <laughs> ก็อารมณ์ดีกันเช้าๆนะคะติดตามคลิปเบบี้เกนนะคะ
โอ้โห เดิน
เอาแม่แอนทำอะไรคะ ปั๊มนมนะคะติดตามคลิปพัฒนาการของเบบี้เกนนะคะไปยาวๆเลยดูซิว่าเด็กคนนี้จะเติบโตและทำอะไรได้ต่อไปบ้างเนาะ
เว้
ตอนนี้เนี่ย
โดนตบหน้าแม่
ที่เก่งมากก็คือร้องไห้ <laughs> ร้องไห้เก่งนะ เริ่มพัฒนาไปเรื่อยๆแล้ว
เว้ เว้
แม
โดนต่บหน้า
อ่ะวันนี้ bye bye ก่อนดีกว่าครับ bye bye เอา bye bye เอาเบบี้เกน bye bye ด้วยนี่ไง bye bye
สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ชอบคลิปของเราอยู่
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์
กด Subscribe
แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกริ้งเพื่อติดตามกันด้วยนะคะเอาบ๊ายบายค่
แล้วก็กดกระดิ่งกรุ้งกริ๊ง
บ๊ายบาย
ะ